โอ้ยแล้วแล้วของบาท แล้วแล้ว กักกัก กักดึงมาหาไอ้พี่ ลงหักกับฟังหุ่น อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวโยกก่อน โอ้ยมันเถียงเลย อย่าฟ้าวเดี๋ยว โอ้งานไงแล้วบาท มันไปเจอแล้วคนขับ <laughs> ขี่ลงสูบ โอ้หายไปหลายเดือน กลับมาเฮ็ดคอนเทนต์อีกแล้วครับผม เรียบร้อยครับ ยันมา ตัวแรง สายคอนเทนต์แล่นลงห้องน้ำมันก็มีบตีแนวนี่ ฮะหาตัวแรงมาก่อนครับปุ่นกำลังหมุนปลามา อ๋อมาแล้วตัวซอย ตัวช่วยมาแล้วพระเอกมาแล้วมื่อนี้โอ้ของแท้อีหลีว่าพระเอก ต้นไม้เนี่ยน่ะ เอาเอ็ดไปมึง สิเฮ็ดจังได สูตรใดหัวหน้าเอาจังได ขึ้นบ่น้อยเนาะหันสลิงยาวนี่ใครแน่อยู่ ฮะรอมึงครับถ่ายข้าว ขึ้นบ่ขึ้น เพิ่นว่าย่านเหยียบเขาว่าท่าน ก็เลยเบียน <laughs> ไปตกห้อง เอาลอดแม่เอาลอดผ่านไหม เอาลอดคัดท้ายไปซะก่อนเฟรม เอาลอดคัดท้ายไปเนี่ย มันยกคือบ่คืนมันสุดแล้ว ลอดคัดท้ายนะแม่เออ โอ้ย เฮ็ดแต่รถค่าเบิดปีหมอนี่ซื้อรถมาใหม่ ค่าอยู่เบิดปี <laughs> เฮ็ดหลาย
โอ้ย ผมมาใหม่แบบ เป็นยาไปแล้ว นี่ของใครเหรอของแขกบ่
อ่า
โอ้ยเนี่ย
เอาล้อมึงครับขึ้นบ่ โอ้ยมันมีจังหวะมันแล้วสลิงมันยาวพูดบานนี่ ขึ้นอยู่ดอกครับมันมีหมองยืนอยู่ โอ้ยแล้วแล้วของบาน แล้วแล้ว กักกัก กักดึงมาหาไอ้พี่
ดึงมาพี่ไม่ได้ขี่ได้เนาะดึงไปพุ่นบ่ได้เลยน่ะ
ลงหักกับฟังหุ่น อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวโยกก่อน โอ้ยมันเถียงเลย อย่าฟ้าวเดี๋ยว โอ้งานไงแล้วบาท ไม่มีมองยืน มันลงหักสุดหล่อทางคุณ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้า
ไปได้ไปได้
โอ้สุดหล่อเลยทางพี่ แหงจำมับ
ขึ้นแล้ว
<laughs> เออ สุดหล่อเลย
ใช่ มันบ่ได้เอาไม้มาค้ำไว้บ่ว่าทาง
ไม่เป็นหยังดอก มันไม่มองยืนดึงก็ซื้อ ว่ามันสีง่ายบ่ง่ายนะครับมันตกบวกตกห้องน้ำเลยตกห้องน้ำใหญ่เลยเดี๋ยวนี้ เอาลองมึงไหมครับ ไปแล้วไปแล้ว เออโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พักก่อนพักก่อน เออโอ้ย หาสุเอ้ย
จำก็ฮักอันนี้ก็ใหม่ไหม
โอ้ย
กูก็บ่ว่าเดี๋ยวยังบูมาอยู่
โศกหน้าหมักไงมันบ่เห็นบ่มันขี่มาหยัง
ได้จะมาพิจารณาเฮ็ดหยัง ห้องขึ้นก็ได้อยู่
แม่มึงขับเป็นเรื่องเป็นแต่ขับก็จะนี่ขับรถน่ะนะ ข้าอยู่วัดปี
ขึ้นแล้วบ่
ฮะขึ้นตีจังสิ มึงเนี่ยห้องบักไงมันขี่ลงไปอยู่เนี่ยพุ่น
บอกมันแน่บักลาหมองได้มันบ่